พี่ต้อยเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยเธอรับจ้างทำความสะอาดตามตึกเก่าๆในกลางเมืองแห่งนี้เป็นประจำเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยนิสัยขยันและไม่เคยย่อท้อแม้หลายครั้งงานจะหนักหรือเหน็ดเหนื่อยแต่พี่ต้อยก็ไม่เคยบ่น ครั้งนี้พี่ต้อยได้รับงานใหม่ ให้มาทำความสะอาดชั้นใต้ดินของตึกเก่า หลังหนึ่งตึกนี้ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ใกล้ถนนสายหลักที่รถราแออัดตลอดวันตึกเก่าที่ผ่านกาลเวลามานานหลายสิบปีผนังปูนเก่าคราบเขม่าวควันไฟและกลิ่นอับชื้นปะปนกันจนดูเหมือนเวลาหยุดเดินที่นี่ เช้าวันแรกที่ลงไปทำงานในชั้นใต้ดินพี่ต้อยเริ่มต้นด้วยการกวาดพื้นและเช็ดถูรอบๆสายไฟเก่าๆและเครื่องจักรที่เลิกใช้งานไปนานแล้วสายตาเธอเหลือบไปเห็นกองฝุ่นขนาดใหญ่ที่อยู่ในมุมหนึ่งของชั้นใต้ดิน พอทำความสะอาดเสร็จเธอพบว่าไม่ว่าจะเช็ดถูเท่าไหร่ทุกเช้ากองฝุ่นนั้นก็กลับมาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือฝุ่นก้อนใหญ่ที่เคยเป็นแค่กองเล็กๆกลับมีรอยลากเป็นทางยาวจากมุมหนึ่งของชั้นใต้ดินลากไปจนถึงอีกมุมหนึ่งดูเหมือนมีใครหรืออะไรบางอย่างลากฝุ่นนั้นไปเรื่อยๆทุกคืน พี่ต้อยแอบสะดุ้งนิดๆแต่ก็คิดว่าคงเป็นฝุ่น ที่ถูกลมพัด หรืออาจมีสัตว์เล็กๆมาเดินผ่านชั้นใต้ดินนี้เธอไม่ได้บอกใครและทำงานของตัวเองไปตามปกติ คืนแรกที่พี่ต้อยกลับบ้านไปแล้วชั้นใต้ดินกลับเงียบสงัดไม่มีเสียงคนหรือเสียงสัตว์ ให้ได้ยิน มีแค่ลมหนาวบางๆที่พัดผ่านช่องระบายอากาศที่เก่าแก่เท่านั้น พี่ต้อยนั่งคิดอยู่ในใจว่าตึกเก่าแบบนี้จะมีอะไรให้กลัวหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่รู้คำตอบตอนนี้เธอแค่ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเท่านั้น หลังจากคืนแรกที่พี่ต้อยเห็นกองฝุ่นถูกลากเป็นทางยาวทุกเช้าความสงสัยก็เริ่มแทรกเข้ามาในใจเธอมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทุกเช้าที่เธอลงไปทำความสะอาดในชั้นใต้ดินฝุ่น ก็ถูกลากเป็นทางยาวเหมือนกันทุกครั้งไม่มีวันไหนที่เหมือนกันแป๊ะๆแต่ก็ไม่มีวันไหนที่ขาดตอนเหมือนกันเลยพี่ต้อยเริ่มลองเดินตามทางฝุ่นนั้นดูพบว่ามันลากยาวจากมุมมืดสุดของชั้นใต้ดินไปจนถึงประตูเหล็กเก่าๆที่มีสนิมขึ้นจนแทบจะเปิดไม่ได้ พี่ต้อยพยายามเปิดประตูนั้นดูแต่ก็ติดขัดและเสียงดังมาก จนกลัวจะมีคนได้ยินเธอจึงปล่อยไว้ก่อนแต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ไม่ได้จางหายไปไหน วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังพักกินน้ำอยู่ที่ห้องพักคนงานใกล้ๆเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าตึกเก่า หลังนี้เคยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในอดีตมีคนงานหลายคนเคยประสบอุบัติเหตุ และเสียชีวิต ในชั้นใต้ดินแห่งนี้บางคนก็หายตัวไป โดยไม่มีใครพบร่างพี่ต้อยฟังแล้ว รู้สึกขนลุกเล็กน้อยแต่ก็พยายามไม่แสดงออกเพราะยังอยากได้เงินค่าจ้างทุกเดือน คืนหนึ่งหลังจากกลับถึงบ้านพี่ต้อยนอนไม่หลับความคิดเรื่องฝุ่น ที่ถูกลากยังวงเวียนในหัวเธอคิดว่าอาจต้องหาวิธีสังเกตเหตุการณ์กลางคืนในชั้นใต้ดินให้ได้ คืนที่พี่ต้อยอยู่บ้านนั้นเองเธอได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายกับเสียงลากอะไรบางอย่างใต้ถุนบ้านแต่เมื่อเธอลุกขึ้นไปดูกลับไม่มีใคร หรืออะไรอยู่เลยเสียงนั้นค่อยๆหายไปเหลือไว้แค่ความเงียบสนิท พี่ต้อยรู้สึกว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแต่จะทำอย่างไร ให้รู้ความจริงได้มากกว่านี้เธอคิดหนักก่อน จะตัดสินใจเตรียมอุปกรณ์บางอย่างสำหรับคืนต่อไป คืนหนึ่งหลังจากนอนคิดถึงเรื่องฝุ่นที่ถูกลากเป็นทางยาว และเสียงแปลกๆในชั้นใต้ดิน พี่ต้อยตัดสินใจเตรียมกล้องโทรศัพท์มือถือเก่าๆที่ยังใช้งานได้ดีมาติดตั้งในชั้นใต้ดิน เพื่อบันทึกภาพในช่วงกลางคืน เธอเลือกมุมที่สามารถเห็นทางเดินและบริเวณที่กองฝุ่นถูกลากอยู่ได้ชัดเจน จากนั้นก็ตั้งเวลาเปิดเครื่องบันทึกวิดีโอแบบอัตโนมัติไว้ตอนกลางคืนแล้วเก็บโทรศัพท์ไว้ ในที่ปลอดภัยห่างจากมือคนที่จะเข้ามา คืนแรกที่เธอติดกล้องพี่ต้อยยังคงทำงานตามปกติและออกจากตึกไปก่อนเวลาปิดอย่างไรก็ตามความตื่นเต้นและความกังวลปนเปกันอยู่ในใจเมื่อคิดว่าคืนนี้อาจจะได้เห็นอะไรที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นพี่ต้อยกลับมาตรวจสอบคลิปวิดีโอที่โทรศัพท์บันทึกไว้ใจกลางคืนเมื่อกดดูคลิปภาพช้าๆเธอก็ต้องผงะ ในวิดีโอเธอเห็นเงาร่างคล้ายคนรูปร่างผอมบางคลานช้าๆผ่านมุมกล้องอย่างเงียบเชียบไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนอกจากร่างนั้น ที่ลากอะไรบางอย่างไปกับพื้นจนเกิดเป็นรอยฝุ่นลากยาวตามทางเดินเหมือนที่เธอเคยเห็นในตอนเช้า ร่างคนนั้นไม่มีใบหน้าที่ชัดเจนและท่าทางดูแปลกจนพี่ต้อยเองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นมนุษย์หรืออะไร แต่สิ่งที่แน่นอนคือมันไม่เหมือนคนทั่วไปเลย พี่ต้อยนั่งนิ่งเงียบและรู้สึกทั้งกลัวและทึ่งในเวลาเดียวกันเธอไม่รู้ว่า ควรจะเล่าให้ใครฟังดีหรือเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ๆคือคืนต่อไปเธอจะต้องกลับไปที่ชั้นใต้ดินอีกครั้งเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ หลังจากที่พี่ต้อยเห็นภาพจากกล้องโทรศัพท์ที่ชัดเจนขึ้นในตอนกลางคืนเธอไม่อาจละเลยความรู้สึกสงสัย และความกลัวในใจได้อีกต่อไปแม้ว่าจะรู้สึกหวาดหวั่นแต่พี่ต้อยก็ตัดสินใจกลับไปตามหาคำตอบ วันรุ่งขึ้นเธอเดินทางไปพบกับคนงานเก่าที่เคยทำงานในตึกนี้มาก่อนหลายสิบปีเป็นชายวัยสูงอายุที่ยังคงทำงานอยู่แถวใกล้เคียงพี่ต้อยเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้เขาฟังโดยไม่ได้แสดงอาการกลัวมากนัก ชายสูงวัยฟังอย่างตั้งใจก่อนจะเล่าความจริงที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนว่าชั้นใต้ดินของตึกเก่า หลังนี้เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ ในอดีตมีคนงานคนหนึ่งวดลงไปในหลุมลึก โดยไม่มีใครทันช่วยเหลือร่างของเขาถูกทิ้งไว้ที่นั่นนานหลายวันก่อนที่ทางการจะมาพบ และแม้จะมีการเคลื่อนย้ายร่างออกไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าของบางอย่างจากเหตุการณ์นั้นยังคงหลงเหลืออยู่ พี่ต้อยได้ฟังแล้วหัวใจเต้นแรงขึ้นความรู้สึกขนลุกซู่ผุดขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเธอเริ่มเข้าใจว่าภาพในคลิปที่เห็นคนนั้นคลานไปมาอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่พี่ต้อยยังไม่อยากรีบร้อนตัดสินใจอะไรเธอตั้งใจจะเก็บข้อมูลและบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกคืนด้วยกล้องโทรศัพท์เพื่อหาหลักฐานที่ชัดเจนกว่าเดิม คืนต่อมาเมื่อพี่ต้อยกลับมาถึงชั้นใต้ดินเธอยังคงได้ยินเสียงแปลกๆเสียงลากอะไรบางอย่างและบางครั้งเหมือนมีคนเดินผ่านแต่เมื่อหันไปดูกลับไม่มีใครอยู่เธอรู้ว่าความจริงกำลังรอเธออยู่ที่นี่และเธอพร้อมจะค้นหามันให้หมด คืนสุดท้ายที่พี่ต้อยลงไปทำความสะอาดชั้นใต้ดินตึกเก่า หลังนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงัดที่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เธอตั้งกล้องโทรศัพท์ไว้เหมือนเดิมแล้ว นั่งรอในมุมหนึ่งอย่างใจจดใจจ่อคราวนี้พี่ต้อยตัดสินใจไม่กลัวอีกต่อไปเพราะอยากรู้ให้ชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่ลากฝุ่นนั้นทุกคืน ผ่านไปไม่นานเสียงลากฝุ่นค่อยๆดังขึ้น เรื่อยๆช้าๆเหมือนเดิมร่างเงาคลานผ่านกล้องโทรศัพท์อย่างช้าๆนิ่งสงบพี่ต้อยมองอย่างตั้งใจจนสังเกตเห็นว่าเส้นทางที่ฝุ่นถูกลากนั้นเป็นรอยของการลากร่างคนที่เสียชีวิต ในอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อนจริง ฮ่าฮ่า แต่คราวนี้พี่ต้อยเห็นมากกว่านั้นคือเงาคนนั้นหยุดอยู่ที่มุมหนึ่งของชั้นใต้ดินเงานั้น ยื่นมือออกมาจากที่ลึกลับ ในผนังเธอเห็นภาพคล้ายมือที่พยายามจะดึงบางอย่างกลับเข้าไปในร่าง พี่ต้อยไม่กลัวอีกต่อไปแต่รู้สึกถึงความเศร้าและความเงียบงันในบรรยากาศนั้น มันเหมือนกับว่าร่างนั้น ยังคงวงเวียนอยู่ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใครหากแต่เพียงเพื่อรักษาความทรงจำของตัวเองเอาไว้ เช้าวันต่อมาพี่ต้อยเลิกงานและกลับบ้านอย่างใจสงบเธอไม่ได้นำเรื่องนี้ไปบอกใครแต่เก็บไว้เป็นความลับในใจ บางครั้งเรื่องราวที่เราไม่เข้าใจอาจไม่จำเป็นต้องแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงแต่มันแค่ต้องการได้รับการยอมรับว่าเคยมีอยู่และยังคงอยู่ ในมุมใดมุมหนึ่งของโลกนี้ และนั่นคือเรื่องราวของฝุ่นที่ถูกลากเป็นทางยาวในชั้นใต้ดินของตึกเก่าที่พี่ต้อยได้พบเจอและไม่มีวันลืม